สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีทุกๆคน มื้อนี้ก็มายิงปลา หลานว่าอยากกินก้อยปลาซั่น หลานว่าอยากกินก้อยปลา เลยมามื้อนี้สิหมานบ่ มื้อวานนี้ได้อยู่สองโต มื้อนี้สิหมานบ่มื้อนี้ สิได้ก้อยให้หลานกินบ่ หลานจะกินก้อยปลา เอา จั่งใดก็กดติดตามให้นำแน่เด้อครับเด้อ พ่อคำลำปาวเด้อครับเด้อ กดติดตามให้นำแน่ ขอบคุณหลายๆ เอาไปเบิ่งกัน ไปเบิ่งกัน มื้อนี้สิหมานบ่ สิได้ก้อยปลาสู่หลานกินบ่มื้อนี้ มื้อนี้สิได้ก้อยปลาสู่หลานกินบ่ กระสุบ กระสุบ ถืกแล้ว ถืกแล้ว ปลากระสูบนี่ ไปไส ถืกแท้แน่นอน กระสูบ ปลากระสูบ ถืกแล้ว มื้อวานนี้ยิงบ่ถืก มื้อนี้ถืกแล้ว ปลากระสูบ ปลากระสูบ เบิ่งว่าสิหลุดบ่มื้อนี้ ดิ้นแฮง โตใหญ่ ปลากระสูบครับ ปลากระสูบ ลืมถ่ายคลิป ถ่ายยิงลืม ปลากระสูบ ปลากระสูบ มันสิลาบอิ่มบ่ โอ้ ใหญ่อยู่ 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 2 ขีดพุ้นละ ตัวนี้ โอ้ย ยิงกลางตัวถืกหางไป พาไปทางขวา เออ กระสูบใหญ่ กระสูบใหญ่